รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับตอนนี้เขาได้เน้นย้ำเลยสำหรับผู้ปกครองให้ช่วยดูแลบุตรหลานนะครับของท่านให้ดีหลังพบว่าเด็กเนี่ยติดโทรศัพท์มือถือจนนำไปสู่การใช้อารมณ์รุนแรงในการแก้ไขปัญหาครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมคณะก็ได้เดินทางไปเยี่ยมชมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเขาสมอแครงอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งที่ศูนย์แห่งนี้เองเนี่ยเขามีการจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียนควบคู่ไปกับการสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆได้เรียนรู้ทั้งในและนอกตำราเรียนนะครับรัฐมนตรีก็ได้พูดคุยกับกลุ่มผู้ปกครองและก็เน้นย้ำให้เอาใจใส่บุตรหลานใช้เหตุผลกับบุตรหลานให้มากยิ่งขึ้นและก็ไม่ควรใช้ความรุนแรงกับเด็กนะครับเนื่องจากเด็กวัยนี้เนี่ยเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วส่ง ส่งสิ่งที่ บุตรหลานเหล่านี้เนี่ยอาจจะทำนั่นคือเด็กเนี่ยจะจำแล้วก็ติดไปปฏิบัตินะจนทำให้เกิดความสูญเสียได้โดยเฉพาะเรื่องของการติดโทรศัพท์มือถือจนทำให้เด็กเนี่ยไม่มีปฏิสัมพันธ์แล้วก็ใช้อารมณ์รุนแรงในการแก้ไขปัญหาครับ
ค่ะพร้อมกันนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เดินทางไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังทองค่ะเป็นประธานเปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลวังทองศูนย์แห่งนี้นะคะจะบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนและอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพมในพื้นที่ค่ะเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ระดับตำบลแบบครบวงจรโดยปัญหาที่พบในพื้นที่นะคะมีสามปัญหาหลักเลยค่ะหนึ่ง ปัญหาด้านรายได้ค่ะประชาชนไม่มีงานทำขาดเงินมาจุนเจือครอบครัว สอง ปัญหาด้านที่อยู่อาศัยประชาชนประชาชนกลุ่มเปราะบางไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่มั่นคงค่ะและสาม ปัญหาด้านสุขภาพส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคร้ายแรงรวมไปถึงการป่วยติดเตียงส่งผลให้การดำเนินชีวิตไปอย่างเป็นไปอย่างยากลำบากนั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว